แมงคามครับผม หาแมงคามไปลาบ ลาบแรงนี่แหละแนวกินแรงมื้อนี้ลาบแมงคาม สวัสดีครับวิถีบ้านนา นาทมชาแนล มื้อนี้ออกมา ออกมาหน้า มาให้ เบิ่งแมงคาม มาหาแมงคามครับมื้อนี้ มันมืด มันมันไอ้แสงบ่พอจักมันสิเห็นบ่เห็นเด้อเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นี่ครับตัวแมงคาม
อันนั้นไม่ค่อยเหรอ
โอ้ เขาบักใหญ่เลยครับนี่ พูดนะโอ้ตัวงามขนาด นี่ตัวนึง ตัวนี้ ตัวผู้หรือตัวแม่นะตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้ตัวนี้ก็งามอยู่ ตัวบ้างใหญ่
อาจจะไปท่าอยู่
ได้เลยนั่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตกลงนี่แหละนี่เด้นี่เด้ นี่เด้ ตัวหนึ่งไม่ใส่นั่นตัวหนึ่ง คนตัวหนึ่ง ให้เฝ้าเด้อ โอ้ตัวนั้น บักใหญ่เลย ตัวนั้นไหม เดี๋ยวเบิ่งดูตัวนี้ ตัวผู้ตัวใหญ่ใหญ่ พูดอ่ะโอ้ยตัวบักใหญ่เลยปะ กล้องอาจจะสั่นในจังหน่อยเด้อ โอ้ตัวใหญ่งามตัวนี้
มันก็กลัวแล้วมั้งฉัน
ลงไหลอยู่มันไปใส่ละ ตกลงละ นั่น โอ้นี่ตัวนึง โอ้ตัวงามเลยตัวนี้ ลงจากตัวแล้วบ้างหัน ลงสามสี่ตัว นี่ตัวนึง นี่ตัวบ่งามปานใด ตกลงนี่แหละปกเป๊กปกเป๊กลง ลายอยู่ ไทยนี้ไปใส่เบิดบ่ เอ้า เออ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 
เออ
ใช่ละ มันละบางงานนี่
โอ้ถึกสูง
ที่เฝ้า โอ้ยไปต่อยคักปานนั้นมันก็เอาว่าท่านแล้วเนาะ
เอา เก็บแม่ บ่เห็นโตเนาะ
ตัวยังไงไปใส่เนาะเออเห็นละตัวยังไง อย่าเฝ้าเอาตัวยังไงเอามันนี่กันนะ
โอ้ ย ยกห่วงถ่ายอยู่ห่ามึงเอ้ย กูกูคนเดียวคนเดียวตัวนี้เอง
ตัวปักใหญ่ตัวนี้ โอ้นะ
เมื่อกูบ่เอากระป๋องมา เมื่อกูเอากระป๋องมามันมี
นี่ตัวนี้ก็ตัวผู้ สองตัวสาม ตกลงไปในนี่แหละ ใส่ไปใส่เบิดแน่บุ โอ้ตัวใหญ่มันบ่ทันเลยลงมาอยู่มันยังอยู่ข้างบนอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้มันลงมาก่อน ลงมาแล้วตัวใหญ่ๆที่ว่า เนี่ย ตัวที่ซูมให้เบิ่งอยู่ข้างบนนี่ตัวนี้ลงมาแล้ว บ่ใหญ่ปานใด สงสัยสิลงมาหมดแล้วมั้งนี่ว่ายังอยู่ เดี๋ยวฉันลองเบิ่ง โอ้ตัวนี้มักไงเลย
เอาท่านอีก ท่านอีกอ่ะ โอ้เดี๋ยวเท่า
ตกปกลงนี้ไปใส่ละ สองตัว สามตัว
เอาใส่ อะไรเนี่ยปกปกของเธอ ฮะ ปกของเธอ
ที่ทางนี้มีบ่พวกนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ต้นนี้บ่มี นี่ต้นเดียว ต้นเดียว ต้นเดียวแหละ มันกินต้นเดียว ต้นนึงมันบ่ไปกิน นี่ ที่ออกให้เบิ่ง ชมผลงานครับผม นี่ละ ได้อยู่ลาบหนึ่งอยู่ ตัวใหญ่ๆก็มี มีบ่กี่ตัว เนี่ย ตัวใหญ่ ตัวนี้ก็บ่ใหญ่ปานใด เฮ้ย ตัวใหญ่เติบอยู่ เขาโกงเลย จับ ตัวงามเติบอยู่ครับตัวนี้ แมงคามครับผม หาแมงคามไปลาบ ลาบแรงนี่แหละแนวกินแรงมื้อนี้ลาบแมงคาม บ่ได้เอาไปส้นคือเขาเจ้าเลยบ่มีผู้ใดเล่นทั้งนี้ มีแต่ลาบอย่างเดียว เดี๋ยวหาอีกก่อน เดี๋ยวซูมหากัน ว่าเลี้ยว อยู่ไกลเดี๋ยวบ่เห็นปานใด ต้องซูมหา แต่ร่องรอยกิน อยู่ข้างบนเพิ่นก็บ่มีแล้ว นี่ก็บ่มี น่าจะหมดนะมั้ง หมดแล้วล่ะพี่น้อง ข้างบนก็บ่มีแล้ว หมดแล้ว บ่มีแล้วครับผม ได้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ช่องวิถีบ้านนา นาทมชาแนล สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวจะไปลาบแลง พบกันคลิปต่อไปครับผม